สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเละแค่ไหนอยู่ได้ซาร่าส่งเงินให้แม่หมดดุ๊กอุ้มแต่เด็กลั่นไม่ต้องร้องไห้เห็นทั้งหมดยิ่งอึ้งสภาพสุดทนอยู่ได้ยังไงดุ๊กภานุเดชเห็นแบบชัดๆห้องของซาร่า เอ เอฟ ถึงก็บอกตกใจใจสั่นไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนหรือพื้นมีแต่เห็ดราเต็มถึงกับต้องอาศัยทีมงานมาช่วยรื้อห้องเปิดห้องนอนก็นอนไม่ได้แอร์เสียน้ำรั่วเป็นน้ำตกดุ๊กพาไปดูที่นอนซาร่าชัดๆถึงก็บอกว่าผู้ที่งานชุกออกรายการทุกช่องสภาพที่นอนเป็นแบบนี้ถามว่าแม่อยู่เชียงใหม่รู้ไหมลูกนอนแบบนี้ซาร่าบอกว่าแม่ไม่รู้โดยดุ๊กขนทีมงานคุณภาพบุกทำห้องใหม่ให้ซาร่าไม่ได้พังแค่พื้นตู้เสื้อผ้าก็พังต้องเอาเสื้อผ้าไปกองบนเตียงย้ายตัวเองออกมานอนข้างนอกสภาพความเป็นอยู่ของดาราสาวและพิธีกรดังเห็นแล้วอึ้งจริงๆซาร่าบอกว่าการทำห้องต้องดูโน่นนี่เมื่อดุ๊กถามว่าเอาเงินไปไหนหมดซาร่าบอกให้แม่หมดทำบ้านที่เชียงใหม่อยากให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วตรงนี้ค่อยว่ากันเราอยู่ได้ดุ๊กบอกว่าเห็นแบบนี้เลยต้องทำให้ทำเอาซาร่าร่ำไห้หนักอีกดุ๊กต้องปลอบน้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวพี่ทำให้ตามที่พี่จะทำได้โดยซาร่าต้องขนของไปอยู่ข้างนอกชั่วคราวเจ้าตัวบอกเดี๋ยวไปเช่าอยู่ข้างนอกก่อนได้เตรียมรอชมห้องใหม่ของซาร่าโดยดุ๊กภานุเดชประกาศจัดเต็มทำให้อย่างสุดฝีมือทั้งนี้ดุ๊กภานุเดชยังได้โพสต์ภาพย้อนวันวานขณะอุ้มเด็กผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมบอกด้วยว่าใครจะไปคิดว่าเวลาผ่านไปเกือบสามสิบปีผมจะได้มีโอกาสแต่งบ้านให้กับเด็กน้อยตัวเล็กๆที่ผมเคยอุ้ม ติดตามการแปลงโฉมคอนโดของซาร่าได้เลยตอนนี้ในรายการรื้อบ้าน แฮชแท็ก เปลี่ยนบ้านพังให้ปังได้ที่ YouTube และเพจดุ๊กภานุเดชครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ